เริ่มอัดแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้เราจะมา react กับตัวอย่างแรกของ G I. Joe Origin Snake Eye กัน อันนี้แม้ว่าทางค่ายยังจะไม่ยืนยันเนี่ย มันน่าจะเป็น reboot เนอะ เพราะว่าเปลี่ยนนักแสดงจากภาคเก่าหมดเลย แล้วก็เนื้อเรื่องก็ดูเหมือนจะเป็นดำเนินเนื้อเรื่องก่อนที่
อ่ะ
Snake Eye จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม G I. Joe
อืม
แต่ไอ้พวกนี้ยังมันยังไม่มีการยืนยันจริงว่าเนื้อเรื่องที่มันมา มันเป็นส่วนไหนตอนไหน แต่เราเดาว่าอย่างนั้นแหละ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันก่อน แล้วเดี๋ยวดูตัวอย่างเสร็จแล้วเราจะมาคุยกันว่า มันมีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีจุดอะไรที่แบบ เด่นๆ เพราะงั้นเริ่มเริ่มเป็นตัวอย่างแล้วจ้า
อือฮึ อ่ะมา
อ่าแชร์จอแล้ว
อือฮึ
Every warrior has a beginning.
I'm on a new level.
For six hundred years, our ninja have brought peace to the world.
I'm on a new level.
I need warriors like you. Join us.
What do I have to do? The journey from here is yours to decide. But that is just the beginning.
I'm on a new level. I'm on a new level.
นิ่งกันหมด
ตัวอย่างตัวอย่างมันยังไม่บอกอะไรเรามากอ่ะ มันนั่นไม่ได้ไงแต่ว่า
อืม
หนังเรื่องนี้ถ่ายในญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ แล้วก็ญี่ปุ่นใน
มัน
มโนของชาวอเมริกันนี่คือเมืองอะไรก็ไม่รู้ที่ถ้าไม่ใช่บ้านนอกอยู่ท่ามกลางป่าเขา ก็จะกลายเป็นเมืองใหญ่ๆที่มีนีออนเต็มไปหมด
อือฮึ
ใช่ใช่
<laughs> ก็ตามสเปคของเขาแหละ
ใช่ ไอ มันให้เอามันให้บรรยากาศเหมือนหนังซามูไรแบบ
อืม
พอดูแล้วรู้สึกว่าเออ ภาพสวยนะภาพสวยโอเคอยู่
อืม
แล้วฉากแอคชั่นก็ดูโอเคนะ ไอ้ฉากยิ่งฉากตอนแรกที่เป็นฉากขับรถไล่กันที่มีกระโดดผ่านข้ามรถเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ดูสวยเลยแล้ว
อืม
ปัญหาไม่มีอย่างเดียวคือหน้าของเฮนรี่โกลดิงเนี่ย มันดูไม่ค่อยใช่พระเอกแอคชั่นว่ะ ไม่รู้คือความรู้สึกส่วนตัวมันดูไม่ค่อยเป็นพระเอกแอคชั่นเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่เห็นอะไรมาก
สำหรับผม ผมผมผมดูแล้วก็คือแบบผมแบบว่าไม่ เอ่อเรียกว่าไงอะด้วยความที่นักแสดงมันเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดอะ แล้วแบบ พอพอเรามาดูอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบถ้าเราไม่ได้ตามจริงๆอะมันจะงงๆว่าใครเป็นใครอยู่ตอนเนี้ย
อืม
อืม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ผมคนหนึ่ง
แล้วก็ด้วยความที่ G.I. Joe เนี่ยตัวละครมันไม่ได้แบบ เด่นชัดเจนว่า ใครเป็นใครมันคือมันไม่ได้แบบว่าแต่งเป็นสีชัดๆว่าอ่ะคนที่สีม่วงก็คือคนนี้คนที่สีเขียวก็คือคนนี้เนี่ยแล้วด้วยตัวอย่างที่มันโผล่มาแวบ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 เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวละครเป็นอะไรแต่เราเห็นตัวละคร
อืม
ที่เดาได้เด่นๆก็คืออ่ะนอกจากพระเอกที่คือ Snake Eye แล้วก็จะมีตัวน้องชาย ร่วมสาบานน้องชายร่วมเผ่าเดียวกันคือ Storm Shadow ซึ่งในขณะที่
อ่าฮะ
Snake Eye ใส่ชุดขาวเอ้ยใส่ชุดดำไอ้นี่ Storm Shadow ก็จะใส่ชุดขาวแล้วทั้งสองเนี่ยอยู่ในเผ่า ตระกูลอะไรนะเขาเรียก อาราชิคาเกะ ซึ่งหมายถึงว่าเงาของ ป่าไม้ไผ่ คือจริงๆเรื่องของ G.I. Joe เนี่ยมันตำนานของ G.I. Joe เนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่า มันเกิดมาจาก ตัว Hasbro ทำของเล่นแล้วก็โยนมาทาง Marvel ว่า
อือฮึ
ช่วยแต่งเรื่องให้ทีมของเล่นนี่หน่อยว่าทำไมกองทัพนี้จะมาสู้กับกองทัพนี้แล้วตัวละครเหล่านี้เป็นใครเงี้ยตัว
อะไรอ
นักเขียนที่ได้รับหน้าที่ให้มาแต่งเรื่องชื่อลาริฮาม่าเป็น ลูกครึ่งญี่ปุ่นที่อยู่ฮาวาย เขาก็เลยใส่ตำนานญี่ปุ่นไปด้วยแล้วก็
อืม
อืม
มีพล็อตของชิลสู้กับไฮดราแล้วก็เลยเอามาเสริมแล้วก็แต่งใหม่ไอ้พวกนี้จริงๆก็คือเราก็จะเห็นแหละว่าตัวละครมันก็คล้ายๆกันมี Cobra Commander ซึ่งก็คล้ายๆกับหัวหน้าเผ่าหัวหน้าทางไฮดราใช่ไหมแล้วไอ้พวกนี้ก็เป็นหน่วยชิลที่มีเจ้าหน้าที่ที่มีความถนัดด้านโน้นด้านนี้ด้านนี้ผสมกันเงี้ย หลังจากนั้นเขาก็แต่งเรื่องเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วก็เลยจะเห็นกลิ่นอายของ ตัวละคร มาเวลอยู่ในตัวละครของ G.I. Joe มา
อ่า
แต่ภาคนี้เนี่ย
ถ้าถ้าดู
อืม
ที่ถึงถ้าดูภาคแรกเนี่ยมันก็เหมือนที่พี่จึงบอกว่ามันอ้างอิงเหมือนกับมาเวลนะ
อืม
มันจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มคอปป้าใช่ป่ะที่เป็นคล้ายๆกับกลุ่มพวกไฮด้าอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่คล้ายๆไฮดรา
ใช่ไหมในภาคแรกอ่ะ
ธีมก็เป็นธีมก็เป็นงูเหมือนกันไงเป็นพวกงูเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เออ
เออใช่
แล้วก็อ่า
แต่แต่โทนในโทน mood and tone trailer แรกอันเนี้ยผมรู้สึกมัน กลิ่นอายมันคล้ายๆชางชียังไงไม่รู้อะ
อืม
คือ
ใช่ใช่ตัวอย่างนี้คล้ายๆกันเลย
ด้วย
อืม
ด้วยความจริงจังแล้วก็ด้วยความที่เป็นเอเชียก็เลยดูคล้ายมาก
เออใช่
แต่มันไม่บอกอะไรเราเลยอ่ะมันมันแค่คือเรื่องที่เห็นที่เดาได้จากตัว trailer เนี่ยก็คือ ไอ้นี่อยู่ในตระกูลนินจาถูกดึงมาว่าแบบว่าช่วยมาสืบทอดหน้าที่ รับนั่นรับประวัติของตระกูลซึ่งมันก็เหมือนกับชางชีจริง
อืม
ๆแล้วก็ตัวละครอื่นที่โผล่มาแวบๆที่แบบว่าเป็นผู้หญิงผมแดงเป็นผู้หญิงผมดำที่เป็นฝรั่งเนี้ย ก็ยังไม่มีการพูดถึงว่าเป็นใครถ้าเป็นถ้าเป็นแฟน
อืม
G.I. Joe ก็จะรู้ว่า คนหนึ่งคือสกาเลตที่ ในประวัติของ G.I. Joe เนี่ยก็คือจะกลายเป็นคนรักของ อ่า Snake Eye แล้วก็ Baroness ซึ่งจะเป็น เรียกว่าเป็นมือสองของฝ่ายคอบรา
อืม พี่จึงสอบถามหน่อยพี่
ละคร
อืม
ในใน comic อะตัว Snake Eyes นี้เขาเป็นใบ้ตั้งแต่ใน comic ป่ะ
คือมันมี comic หลายเวอร์ชันไง บางเวอร์ชันเนี่ยก็คือถูกทำร้าย แล้วก็คือกล่องเสียงพังพูดไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็คือมีสกาเลตที่สนิทมากจนแบบว่าสามารถสื่อสารกันด้วย
อือฮึ
อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เป็นคนพูดแทน บางอันก็คือสาบานว่า
อืม
จนกว่าจะแก้แค้นให้ อาจารย์ได้ก็จะไม่พูด
อืม
แล้วก็คือที่ใส่หน้ากากเนี่ยใน comic บางอันก็จะเป็นเพราะเสียโฉมแบบว่าโดนต่อสู้แล้วเสียโฉมก็ต้องใส่หน้ากากตลอด
อ๋อฮะ
คือประวัติมันเยอะมาก
โอเค
เพราะงั้นเราก็ต้องมาดูในเรื่องเนี้ยว่าทำไมถึง ตัดสินใจว่าจะเปิดหน้าแล้วก็ให้พูดตลอด
ละครสกาเลตที่แบบแสดงโดยซามาร่าเวฟวิ่งป่ะ
อืมใช่
ผม ผมว่าแบบสวยมากอ่ะ
อืม คือจริงๆมีคนบ่นว่ามีคนที่เอานักแสดงอันเนี้ยไปเทียบกับนักแสดงอันเก่าที่เราทำรูปไว้ แล้วก็บอกว่าเซตเก่าสวยกว่า ซึ่ง
ใช่
อือฮึ
จริงๆคิดว่ามันเป็นเพราะเราไม่ชินมากกว่า
ใช่ใช่
แต่ว่าคือจริงๆนักแสดงก็ดูดีนะเฮนรี่โกลดิงเนี่ยจริงๆมีคนบอกว่าตัวเล็กกว่าของเรย์พาร์ค แต่คือชุดของเรย์พาร์คในภาคเก่าเนี่ย คือตัวเรย์พาร์คก็ไม่ได้ตัวใหญ่หรอกชุดมันคือชุด muscle suit อะมันเสริมเสริมเสริมเข้าไปแบบว่าดูหุ่น
อืม
อืมอืม
ตัวใหญ่เพราะงั้นเรื่องนี้จริงๆก็ดูแล้วก็น่าดูอยู่
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะมีอะไรที่มันมานำเสนอว่ามันเป็นหนัง จี ไอ. Joe จริงๆ เพราะว่าถ้ามันเน้นนินจาเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีความเป็น
ใช่
จี ไอ. Joe เท่าไหร่
อ้าวคุณสองนักแสดงตัวที่เล่นเล่นเป็นบารอนเนสก็คือโตเกียวจาก Money Heist
ใช่ อันนี้คือนี่ไม่ได้ดู Money Heist เนี่ยคนใน คนในนั้นก็พูดว่าแบบว่าเฮ้ยนี่มัน Money Heist ที่ว่าจะมาปล้นอะไรแล้วก็แบบหน้าเหมือนหรือว่าใช่แล้วไปเช็คแล้วอ๋อเออใช่คนเดียวกัน ซึ่ง Baroness เนี่ย อันเนี้ยคือ ตัวเชื่อมระหว่างประวัติ Marvel กับ จี ไอ. Joe ที่เห็นได้ชัด แล้วก็เพิ่งโผล่มาใน Winter Soldier Falcon and Winter Soldier ไง
อือฮึ
Baroness กับ Contessa เนี่ยก็คือตัวละคร base มาจากอันเดียวกัน เป็นพวกแบบว่าตระกูลยุโรปเหมือนกัน และเป็นสาวนักสาว spy สายลับเหมือนกัน แต่พูดจริงๆว่าตัวอย่างมันสั้นไป ยังยังตัดสินใจไม่ได้ว่า
ใช่
ใช่
น่าดูหรือไม่น่าดู
มันมันมีข่าวลือก่อนอันนี้พี่ถึงมันมีข่าวลือว่าอะไรนะที่ตอนแรกคาราเมาเขาจะเอา
เอาสิ
จี ไอ. Joe เนี่ยไปลงแฟรนไชส์กับ Transformer ป่ะ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าใช่ใช่ใช่ จี ไอ. Joe หรือเปล่าหรือว่าเรื่องอื่น เออมันมีข่าวลือก่อน
คือจริงๆมันใช่แหละ เพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ จี ไอ. Joe กับ Transformer คือคนเดียวกันคือ Hasbro
อืม
Hasbro ก็เพิ่งตั้งบริษัท
อ่าฮะ
production ใหม่มาคือ อี วัน ใช่ไหมที่แบบว่ามันคอยดูแล property เนี่ย จริงๆ ถ้ามันเชื่อมกันได้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ ใหญ่โตมาก เพราะว่า ใน comic มันจะ cross over กันเรื่อยๆ โดยที่เรื่องก็จะเป็นแบบว่าตอนเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้คือ
อือฮึ
Transformer ลงมาบนโลก Autobot โดนพวก Cobra หลอกว่าพวก G.I. Joe เป็นพวกก่อการร้ายนะ ต้องไปสู้เขา Autobot ก็จะแบบ
<laughs>
ตื้อบือไปช่วยเขาก่อน จนตอนหลังมาพบว่านั่น ก็เลยแบบว่าค่อยมาร่วมมือกันแล้วสู้กับ Cobra กับพวกเมกาทรอนเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆของเล่นมันเสริมกันไง โดยที่ฝั่งหนึ่งเป็นทีมทหารใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหุ่นยนต์ที่มันแปลงร่างเป็น
อ่าใช่
อืม
พาหนะรบต่างๆ เป็นเครื่องบินเป็นอะไรได้เนี่ยมันเข้ากันออก ลองนึกดูถ้าแบบเมกาทรอนเป็นปืนนะ
อืม
แล้วแบบพวกนี้แบบว่าควักปืนออกมาจะยิงแล้วแบบตึ๊ดๆๆกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่มันแบบอะไรที่แบบว่าดูบนจอแล้วน่าเท่มาก
อ่า เออมันน่าสนุกนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ดี เสร็จแล้วก็ไปเชื่อมกับพวก My Little Pony ต่อที่เป็น <laughs> ของเล่นในลิขสิทธิ์ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hasbro เหมือนกัน
อันนั้นไม่เข้าสุดเลย
เพราะจริงๆมันมีเคยไปเชื่อมกันแล้วไงใน comic เนี่ยมันมี My Little Pony Transformer ที่เชื่อมเชื่อมกัน <laughs> ว่าเชื่อมได้ไงก็ไม่รู้ภาพมันก็แตกไหม
แต่ไม่แน่ในหนังอาจจะเชื่อมกันจริงๆก็ได้ G.I. Joe กับ Transformer เพราะอย่าง Transformer ก็
อื ม
reboot ใหม่เริ่มจาก Bumblebee ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้ว G.I.
ใช่
Joe ถ้าเกิด reboot ใหม่จริงๆ เริ่มจาก Snake Eye อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตก็อาจจะมีสิทธิ์
ที่น่าสนใจคือมันเริ่ม reboot จากตัวละครที่เป็นตัวละคร ระดับสอง ของซีรีส์หมด
อ่าใช่
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
คือ G.I. Joe ก็ไม่ได้เอาดุ๊กมาเป็นตัวนำ คือจริงๆไม่ต้องมีอะไรมากหรอก
อืม
ให้เห็นรถบรรทุกสีน้ำเงินแดงขับผ่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น Easter egg ที่นั่นแล้วนะ
<laughs>
เซกอืม
ใช่ แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่าพาราเปาจะเดินหน้าสร้างอะไรยังไงเพราะอย่างไอ้ Transformer อะพี่เห็นว่าจะมีทั้ง reboot แล้วก็ไปทั้งภาคต่ออีกมาเยอะแยะเลยแล้ว ทำให้เรามองว่า G.I. Joe เนี่ยเขาอาจจะเดิน แนวเดียวกับพวก Transformer หรือเปล่า
ก็ต้องดูแหละว่าผลรายได้ของเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง เพราะว่าไอ้ Transformer ที่เขาพูดเนี่ยมันมีอันนึงที่เป็น Beast War ใช่ไหมและอีกอันหนึ่งที่จะต่อจาก Bumblebee ซึ่ง
ครับ
Beast War ทำยากว่ะ มัน
เคยดูการ์ตูนอยู่
มีใครเคยดูการ์ตูนใช่ไหมในการ์ตูนจริงๆมันอยู่ในดาวอื่นมันไม่ได้อยู่บนดนมันไม่ได้อยู่บนโลกไง
อ่าใช่ใช่
เมื่อก่อนผมเคย
แล้วของ
อืม
สะสมของเล่นมันอยู่มัน เท่มาก
คือของเล่นอ่ะของเล่นมันน่าเล่น
เออจริง
แต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะมาเล่าบนโลกเราเนี่ยมันจะดูตลกตลกที่แบบว่า อยู่ดีก็จะมีกอริลลาเดินไปเดินมามาสู้กับตัวแรดตัวอะไรในถนนเนี่ยแหละ <laughs> แบบแปลกๆยกเว้นว่ามันจะทำเป็นพวกแบบ Triple Changer ที่แบบ อ่าแปลงเป็นรถได้ แปลงเป็นหุ่นได้ แล้วแปลงเป็นสัตว์ได้อะไรเงี้ยเพื่อเดียวซ่อนก็
อ่าฮะ
น่าสนอยู่ แต่ตอนนี้พาราเมา
อืม
ถ้ามี
เงียบเนอะ ไม่มี ไม่ได้ยืนยัน
ครับ
Transformer ภาคใหม่ออกมาเลยใช่ไหมยังไม่มีนักแสดงยังไม่มีอะไร มีแต่ประกาศคนเขียนบท
ครับ นี่พาราเมาเขาเงียบเรื่อง Power Ranger ฉบับใหม่ reboot เงียบไปเหมือนกัน
รีบูทใหม่
อืม
เออ
Power Ranger ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันเคยมีข่าวลือก่อนหน้านี้มาจากไอ้ Illuminati ที่บอกว่า เขาไอเขาเลิกตัดสัมพันธ์กับทางญี่ปุ่น แล้วบอกว่าจะสร้างทีม Power Ranger เอง
อืม
แต่นั่นก็ออกมา
เออเนี้ยน่าดู
ข่าว ข่าวออกมาเป็นเดือนแล้ว เอ้ยไม่ใช่เป็นเดือนข่าวออกมาเป็นปีแล้ว ก็ยังไม่มี หลักฐานอะไรว่าสองบริษัทมันแยกทางกัน เพราะฉะนั้นก็คิดว่าตัด
อืม
ไอ้ข่าวนั้นออกไปได้ แต่แต่อยากดูหนัง อยากดูหนัง Power Ranger ให้มันแบบ ดูประสบความสำเร็จ ไอ้เวอร์ชันที่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
มันก็ดูโอเคนะ ยกเว้นไอ้ตัวหุ่นตัวใหญ่ของผู้ร้ายอ่ะ
เออใช่
อืม
ซึ่งแบบอะไรก็ไม่รู้ โอเค งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่ามาให้คะแนนความน่าดูจาก trailer นี้กันว่า G I. Joe Snake Eyes จากเต็มห้าให้คะแนนน่าดูกันเท่าไหร่ พี่ให้ อยู่ที่ประมาณสอง กว่ากว่าเกือบถึงสามอ่ะให้เป็น สองจุดห้า ก็แล้วกัน อยู่กลางกลางกลาง
อืม
เป๊ะเลย เพราะมันยังไม่มีเนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรมา เพราะมันยังเป็นแค่ teaser trailer อยู่ ใครก็ได้ต่อ
ใคร
ไว้ก่อนเลย
โอเคครับ
ไว้ก่อนเลย
ผมผมจริงๆผมเคยดู G I. Joe มา นานมากแล้วแต่แต่ตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลยอะ
อืม
แต่ว่าพอมาดู trailer นี้ก็ ถ้าเป็นมันมัน reboot เราเริ่มจาก Snake Eyes จริงๆก็ ก็ถือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับกับแฟรนไชส์นี้ก็
อืม
คิดว่าก็ประมาณสามครับ
อ่ะ ดิสนีย์พัทก่อน
ประมาณสามครับผมให้ซามาร่าวิฟวิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> ให้ไปเลยคะแนนเดียว
ก็คือผมรู้สึกว่าผมมีความลางสังหรณ์แวบๆว่ามันจะแบบกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนกับ Mortal Kombat ภาคล่าสุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เอออันนั้น
<laughs>
อันนั้นก็น่ากลัวจริงๆนะ มัน <laughs> อะไรที่เรา
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่านั่นแหละ เผื่อใจไว้หน่อยให้สักสามพอครับ
อืม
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 อ่ะคอหนังว่าไง
ส่วนส่วนผมก็ให้ประมาณสองจุดห้าคือยังไม่ได้หวังอะไรมาก
อืม
คือแต่ว่าถามว่าภาพมันสวยไหมก็สวยอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแอคชั่นเนี่ยทำได้ทำดี
อืม
แต่อย่างที่บูบอกอะเรายังไม่อยากหวังกลัวจะผิดหวังเหมือน Mortal Kombat
อืม
แล้วแล้วเราเราก็ยังไม่เห็นเนื้อเรื่องด้วยแหละว่าจริงๆเนื้อเรื่องมันจะพูดเกี่ยวกับอะไร เราก็เลยตัดสินใจไม่ได้ว่ามันจะนั่นไหม แต่นักแสดงพูดจริงๆนักแสดงดูดีแหละ
ใช่ใช่เพราะ
นักแสดงดูทั้งหมดห้าคนที่ออกมาบอกบทแล้วอะถือว่าใช้ได้ โอเค งั้นเทปรีแอ
ผมว่า Storm Storm Shadow นักแสดงก็เข้ากับเขานะ
อ่ะ ใช่แค่เดี๋ยวคนติด
สตอมชาเออ
คนติดภาพตัวนักแสดงเก่าไปไง เพราะว่าหนังมันออกมาสักประมาณสิบปีเนี่ย คนโตกันมากับมันเยอะแล้วก็จะตัดภาพนักแสดงเก่ายาก
ใช่ อืม
อืม
ยังมียังมีคนถามอยู่เลยว่าเจโชไม่กลับมาเล่นแล้วเหรอ
คือผมชอบผมชอบ
คือแบบเจโชอะไรวะไม่ใช่เจโชไม่ใช่เลย
ผมชอบนักแสดง ของชาโดคนเก่าที่แบบลีบยองฮุนอ่ะผมชอบนักแสดงคนนี้มากอะคือแบบเวลาแกเล่นหนังเกาหลีอย่างเงี้ย
อืม
มันจะแกจะเล่นหนังแบบออกแบบ dark dark หน่อยจิตๆหน่อยอะไรเงี้
อืม
อืม
ยคือแบบไม่รู้มีใครเคยดูเปล่าเคย
รู้สึก
ถ้ายังไม่มีผมแนะนำเรื่องอะไรเนี่ยไอ
รู้
I Saw the Devil อ่ะ
อ่าอ่าสวัสดีเดวิลใช่อืม
อืม
อืม
อืมอืม
รู้สึกว่านักแสดงคนเก่าอ่ะมันเขาเคยมีข่าวกรณีว่าเขาเป็นโรคอะไรสักอย่างนะป่ะพี่พี่จึงที่ว่าไอ้เกี่ยวกับ เป็นมะเร็งอะไรสักอย่างแล้วเขาไม่สามารถมาเล่นภาคนี้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่ผมเคยอ่านข่าวมาก่อนหน้านี้
อืม แล้วแล้วคือถ้าพูดจริงๆมันผ่านมา ตั้งแต่ปีสองพันเก้ามันก็คือสิบกว่าปีแล้วอะนักแสดงที่สมัยนั้นยังเป็นหนุ่มสาวที่เล่นแสดงแอคชั่นกันได้เดี๋ยวนี้มันก็แสดงไม่ได้แล้วแหละ
อือฮึ
โอเคงั้นเดี๋ยว จบเทปนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา react กันใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันโอเค
ครับ
กำลังจะหยุดอัดห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับ